สวัสดีครับพบกับครูเอกนะครับเป็นประจำทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับแบบไลฟ์สดนะครับถ้าเป็นวันธรรมดาเจอกันประมาณ สิบแปดนาฬิกานะครับถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับที่ครูเอกไม่ได้ไปทำงานนะก็จะเจอกันประมาณ สิบโมงเช้านะครับผมสำหรับชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับเจอกันทุกวัน นะครับถ้าครูเอกไม่ป่วยนะ <laughs> แล้วก็สวัสดีทาง Channel YouTube นะครับเจอกันทุกวัน เจ็ดโมงเช้านะครับก่อนไปทำงานหรือว่าระหว่างขับรถนะครับก็เปิดฟังกันได้นะครับผม อ่ะโอเคนะครับก่อนอื่นนะครับครูเอกขอ แชร์ลิงก์นะครับเข้าสู่ชั้นเรียนก่อนสักครู่หนึ่ง โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับแชร์ลิงก์เรียบร้อย อ่ะ ก็วันนี้นะครับก็เป็น เลขกลุ่มนะครับที่ขอกันเข้ามาทาง Channel YouTube แล้วก็ทางเพจนะพอสังเกตได้นะครับสามารถคือถ้าใครได้มาเรียนกับครูเอกนะครับก็จะสามารถแยกได้ออกชัดเจนว่าคนไหน <laughs> คนไหนขอมาทาง YouTube คนไหนขอมาทางชั้นเรียนส่วนใหญ่แล้วในชั้นเรียนก็จะขอในเลขที่แบบ ไม่เคยมีมาก่อนนะครับไม่เคยอยู่ในกระแสอะไรพวกนี้เพราะว่าอยากจะทราบแนวทางส่วนถ้าเกิดว่าเป็น Channel YouTube ส่วนใหญ่ก็มาทางแนวกระแสเบอร์มงคลนะครับซึ่ง ก็มีหลายคนสอบถามว่าครูเอกมองเลขอย่างไรนะครับว่าเออมันต้องเป็นแยกอะไรจริงๆแล้วครูเอกไม่ได้มองเลขอะไรมันแยกกันเลยนะครับ <laughs> เลขก็คือเลขนะครับ <laughs> มันสามารถอ่านได้หมดนะอ่านครูเอกอาศัยว่ามันเรียกว่าการอ่าน อ่านเบอร์เรียกว่าอ่านเบอร์นะครับถ้าเกิดว่าเราจะมองในมุมลึกก็จะเรียกว่าวิเคราะห์เบอร์แต่ก็ เลขมันเอาคือด้วยความแม่นยำของศาสตร์ที่ครูเอกศึกษามาเนี่ยเรื่องเลขพยากรณ์เนี่ย มันจึงสามารถเอ้ยเออถ้าเกิดว่าเปลี่ยนปุ๊บจะเป็นแบบนั้นได้ก็จะมีแนวทางแบบนั้นอยู่พอสมควรนะแต่ถามว่าสิ่งต่างๆมันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นจากอะไร ครูเอกส่วนตัวครูเอกก็มองว่ามันเกิดขึ้นจากตัวเจ้าชะตานั่นแหละเพราะว่าศาสตร์เนี่ยมันก็เหมือนกับการเราไปจับไพ่ใช่ไหมจับไพ่ยิปซีจับไพ่อะไรพวกนี้จับไพ่พรหมยานเงี้ย คือดวงชะตามันเกิดจากตัวเจ้าชะตาแล้วพอจับการจับก็เหมือนกับคือการมีเลขอะไรอยู่ในเบอร์โทรศัพท์แหละมันก็มาจากเจ้าชะตามันพอไอศาสตร์นี้มาทำนายได้แม่นปุ๊บมันก็สามารถอ่านณเวลาที่เจ้าชะตาเป็นแบบนั้นน่ะนึกออกใช่ไหมครับมันก็มาจากเจ้าชะตานั่นแหละ แล้วทางนี้ทิศทางจะเป็นยังไงจะบวกจะลบยังไงซึ่งทุกเลขมีสองด้านมันก็สามารถไปได้หมดเพราะฉะนั้นสำหรับครูเอกก็ไม่ได้แบ่งอะไรนะ แต่ว่าถ้าจะเอาแนวมงคลอย่างเดียวแบบท้องตลาดก็ได้หรือว่าจะเอาแนวแบบ แปลกแหวกแนวครูเอกก็รับวิเคราะห์ให้หมดนะครับ <laughs> รับอ่านให้หมดได้เช่นกันอ่ะโอเคน่าจะพร้อมกันแล้วสำหรับในชั้นเรียนแล้วก็ทางช่อง YouTube นะครับมาเข้าสู่เนื้อหากันวันนี้เลขกลุ่ม เก้าหกห้าเก้า อืม สวยเลย แพงด้วย <laughs> ถ้าเรียงแบบนี้ แต่ก็มีนะครับ ก็ คือทุกเลขมันจะมีจุดติง จุด จุดแบบ จุดที่บอกว่า เออ มันจะต้องยังไงอะไรนู่นนี่นั่น มันมีทุกเลขครับ เพราะนั้นไม่ว่าจะเป็น เก้าหกหกเก้า อ่ะ อันนี้ก็เรื่องของอะไรนะ เรื่องของเงินรั่วใช่ไหมอ่า ห้าหกหกห้า นี่ก็เรื่องเฉื่อยชาอย่างเงี้ย ถ้าจะพูดถึงด้านด้อยมันนะ ห้าเก้าเก้าห้า นี่ก็ไปทางธรรมะอะไรเงี้ย เออ ไปทางเข้าวัดเข้าวาอะไรเงี้ย คือครูเอกจะบอกให้ว่ามันไปทางนั้น คือมันเป็นตัวอย่างได้ แต่ถามว่ามันจะไปทางบวกหรือทางลบเนี่ย เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ อ่ะ โอเค เรื่องนี้นะครับครูเอกตั้งชื่อว่า <coughs> สรรหาทางออก สรรหาทางออก อืม เห็นแล้วก็น่าจะรู้ ในชั้นเรียนเนี่ยร้องอ๋อเลย สรรหาทางออก สรรหาอย่างไรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก่อนอื่นมาพูดถึงที่มาที่ไป เมื่อกี้พูดไปแล้วว่ามีสามคู่ด้วยกัน ก็มี หกเก้าเก้าหก ห้าหกหกห้า แล้วก็ ห้าเก้าเก้าห้า โอ้ คู่ แต่ละคู่นี่ทีเด็ดทั้งนั้นเลยนะครับ <laughs> ก็โอ้ ถ้าไปวงการเบอร์นี่ค่อนข้างจะแพงนะ <laughs> ประมาณนึงเลยนะครับ อ่ะ คราวนี้ อันนี้คือเลขคู่สามารถกลับไปดูพื้นฐานได้นะครับ ส่วนทั้งเลขกลุ่มสามตัวก็ทำไว้แล้วนะครับ สำหรับสองกลุ่มนี้ก็คือ ห้าหกเก้า เก้าหกห้า แล้วก็ หกห้าเก้า เก้าห้าหก นะครับ บางคนเคยถามว่าไอ้สองกลุ่มนี้มันกลุ่มเดียวกัน จริงๆคนละกลุ่มนะ ห้าหกเก้า มันมีหกกลางไง ส่วน หกห้าเก้า มีห้ากลาง ถ้าดูเลขสามตัวมันจะคนละกลุ่มกัน แต่พอมันรวมกันสี่ตัวปุ๊บ อ่ะ มันเป็นกลุ่มเดียวกันแล้ว จะทำนายไง ครูเอกก็เลยแก้วิธีการเดิน อ่านเรียงตำแหน่งเลยครับ แล้วเนี่ยพออ่านเรียงปุ๊บเนี่ยมันจะไม่เหมือนใครเลยนะครับ อ่ะ มาดูกันว่ามันเป็นอย่างไรบ้าง ไอ้สรรหาคำตอบนี่เป็นอย่างไรนะครับ มาสักทีนะครับ ท้ายเลขเก้า ก็อยากพูดมานานละ นานๆก็จะได้พูดทีเนาะ ส่วนใหญ่คนก็แปลกนะไม่ชอบเลขเก้า เวลามีห้าเก้าเก้าเก้าเราชอบผมเข้าวัด สำหรับครูเอกไม่ใช่เรื่องของการเข้าวัด เอาง่ายๆ เอาสั้นๆนะ เราจะทางไหน อันนี้น่าจะพอสอนกันได้เนาะ ก็คือท้ายเก้าเนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบหาทางออก เขาเป็นคนชอบแสวงหาคำตอบ ทั้งๆที่บางทีก็อาจจะมีคำตอบแล้วแต่ เฮ้ย มันน่าจะเป็นอย่างอื่นได้ไหม ผมว่าเขาเหมือนนักวิทยาศาสตร์อะ เก้ากับศูนย์มีความคล้ายกันตรงเนี้ย คืออยากจะรู้อะไรก็แบบ มันเป็นอย่างนั้นได้ไหม มันเป็นอย่างนี้ได้ไหม แต่พอดีศูนย์เนี่ยมันเอาทุกทางไง ทั้งบวกทั้งลบมันเอาหมด แต่ถ้าเก้าเนี่ยเขาจะไปเฉพาะทางที่มันทำได้ เหมือนเขาเป็นเหมือนวิทยาศาสตร์อะ นักวิทยาศาสตร์อะ คือมันต้องพิสูจน์ได้อะไรเงี้ย แต่บางทีเราก็มองไปในเชิงของไสยศาสตร์อะไรเงี้ย แต่สำหรับตัวคุยคุยเนี่ยว่าคนมีเลขเลขเก้าส่วนใหญ่อยากจะพิสูจน์อยากจะเห็นว่ามันมันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าในสิ่งที่เขากำลังศึกษา อันนี้เราต้องแยกออกจากกันก่อนนะครับ เขาเป็นคนชอบหาทางออก ผมถึงตั้งชื่อว่าสรรหาทางออกเวลามี เพราะว่าเวลาเกิดอะไรหรือว่าอยากรู้อะไร อยากเรียนรู้อะไรหรืออยากทำอะไร เขาต้องคือสิ่งแรกที่นึกในหัวหรือเขาจะบอกมันเป็นอย่างนี้ได้ไหม มันพอจะเป็นอย่างนั้นได้ไหมอย่างนู้นได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม เขาเป็นคนไม่ค่อยตันก็จะไปเรื่อยแต่ถ้าสามารถไม่สามารถควบคุมตัวเองได้แบบขาดสติอะไรพวกนี้นะถ้ามีเลขเก้าท้ายส่วนใหญ่เรียกว่าเพี้ยนไง มันคิดไปเรื่อยมันไม่จบสักที ต่อยอดคือคิดได้แล้วก็ไปอีกไปอีกไปอีกอะไรเงี้ยก็จะชอบมองว่าเพี้ยนนี่แหละที่มาที่คนเขาว่ากัน แต่คือ คนคน control คือเรานะถึงเราจะก้าวท้ายก็ตามไม่จำเป็นว่าเราต้องเพี้ยนนะเราต้องรู้ว่าอันไหนมันเพี้ยนอันไหนไม่เพี้ยนถ้าเรามีสติกับตัวเองอ่ะเลขเก้าก็โอเคถือว่าโอเคมากนะครับเป็นคนที่ไม่ตันอ่ะชีวิตไปได้เรื่อยๆนะครับ ตำแหน่งต่อมาเป็นเลขห้า คู่นี้นับเป็นรูปที่แบบอะไรนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอันนี้ผมคุยขอพูดเลขคู่นี่ก่อนจริงๆอยากจะทำรีวิวเลขคู่ใหม่เหมือนกันนะ <laughs> แต่ว่าเออมันผ่านไปแล้วเอาไว้เดี๋ยวทำเลขสี่ตัวให้มันได้สักห้าร้อยก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้ก็สองร้อยแล้วนะ เดี๋ยวกลับอาจจะทำรีวิวให้ได้สักพันแล้วกันดีกว่าสี่ตัวมันเยอะนะครับเดี๋ยวการทำอาจอาจไปทำรีรันเลขคู่ให้นะครับห้าเก้าเนี่ย แนวแบบนี้คือเอาตามตำแหน่งก่อนนะเก้ามันชอบหาทางออกชอบแสวงหาสิ่งใหม่ๆมีจินตนาการเยอะๆใช่ไหมแล้วมาเจอห้าคือ เขาจะเป็นคนที่แบบเวลาเขาเจออะไรเขาจะคิดคิดคิดแล้วเขาจะเก็บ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  เก็บไว้ว่าอันนั้นใช้ได้อันนี้ใช้ไม่ได้อันนี้เขาเป็นคน คือประมาณว่า ไม่ได้เป็นคนฉึกคิดนะแต่รู้อะไรก็เก็บไว้อะ พอเก็บไว้มันเหมือนเป็นคลัง มันเป็นคลังความรู้เวลาจะเอาออกมาใช้มันก็ง่าย นึกออกใช่ไหมครับเขาเป็นคนที่แบบ คิดปุ๊บปุ๊บเก็บเก็บเก็บอันนี้เคยเห็นอันนี้เคยเห็นอันนี้เคยเห็นเวลาเจอปัญหาเขาเลยแก้ปัญหาได้เก่ง เนี่ยเรียกว่าสรรหาทางออกนึกออกไหม คือมีอะไรรู้แล้วก็เก็บไว้ เก็บเก็บเก็บเป็นลำดับเป็นขั้นตอนในหัวตัวเอง พอปุ๊บพอมัน แล้วเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยเต็มนะคลังเขาเยอะมากคลังความคิดของเขาก็จะเยอะมากแต่เขาจะไม่ใช่เป็นคนคิดฟุ้งซ่านอะไรหรือว่าคิดคิดแบบ คิดทบทวนคิดอะไรย้ำไปย้ำมาขนาดนั้นเขาจะเป็นคนที่แบบคิดแล้วมาจัดลำดับซึ่งกูคิดว่าดีนะ ห้าเก้าเนี่ย ซึ่งจะบอกให้ว่าที่บอกว่าดีไม่ใช่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเลยครูเอกชอบลักษณะการคิดของเขาลำดับการคิดของเขาเขารู้ว่าควรจะทำอะไรไม่ควรจะทำอะไร แต่อันนี้มันก็จะแบบว่า คิดไปก่อนว่าเฮ้ยมันยังไงมันได้ไหมมันอะไรยังไงนี่ประมาณนี้นะครับ อืมนั่นแหละ ถือว่าเป็นคนที่คิดเป็นลำดับขั้นตอนดีครูเอกชอบมากกว่า เก้าห้าอีกนะ อืมทั้งๆที่ครูเอกก็เป็นคนไทยเก้าห้านะคือเก้าห้ามันจะดูตึงหน่อยมันจะรู้ว่าเลือกจะคิดอะไร แต่พอสรรหาสิ่งนั้นมาแล้วเขาจะกระจายจ่ายความรู้ที่เขามีนะ ออกไปใช้หลากหลายทางแต่นี่คือคิดเยอะๆไว้แล้วก็จับมันเป็นลำดับพอจะเอาไปใช้มันก็จะดึงออกมาดึงออกมา นึกออกใช่ไหมเป็นคนไอเดียประมาณเนี้ย เออชอบชอบแนวคิดคนเลขนี้นะครับห้าเก้าตำแหน่งต่อมาเป็นเลขหกคราวนี้ยิ่งยิ่งดีเลยคือพอลำดับเสร็จแล้วรู้ว่าจะไปใช้ยังไงค่อยๆใช้ค่อยๆเอาออกไปถ่ายทอดให้คนอื่นเห็นเวลาที่เราเห็นไอเดียจากคนเลขหกห้าเก้าเราจะรู้สึกว่าเออคนนี้ไอเดียดีเนี่ย เขารู้จักถ่ายทอดเก่ง ว่าเออจะต้องเป็นยังไงจะต้องแบบไหนถ่ายทั้งทั้งแบบว่าสมมุติว่ามันเหมือนคนขับรถอะรู้ว่าจะต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตรงไหนอย่างไรยิ่งเป็นคนพื้นที่ยิ่งจะแบบใช้ประสบการณ์ที่เคยขับมาจะรู้ว่าอ่ะตรงนี้จะมีเนินนู่นนี่นั่นอะไรนึกออกใช่ไหมครับเขาจะเป็นคนประมาณนั้นอ่ะ คือมีความรู้เยอะๆก็สามารถไปได้ไปทิศทางที่มันดูโอเคที่สุด แล้วก็เป็นคนค่อยๆทำเพราะรู้อยู่แล้วไงว่าต้องทำยังไงแล้วค่อยๆทำมันก็เลย ติดประมาทน้อย คนเนี้ยจะติดประมาทน้อยจะค่อนข้างแบบรู้ว่าควรจะทำอะไรไม่ควรจะทำอะไรนะครับแต่คุยบอกก่อนนะว่า มันบอกไม่ได้ว่าเป็นคนดีไม่ดีนะควรไม่ควรไม่ใช่ว่าเป็นคนดีไม่ดีนะถ้าเกิดว่าเลขคนนี้สมมติหกห้าเก้าเนี่ยไปสะท้อนในพวกโจรพวกปล้นธนาคาร นี่หนักเลยนะคือมันรู้ทุกอย่างไง ค่อยๆทำแบบใจเย็นอะไรเงี้ย <laughs> มันไม่ได้บอกว่าคุณเป็นคนดีนะหกห้าเก้าคุณเป็นคนดีไม่ใช่นะครับมันต้องแบบว่า ผนวกกับมีเป็นมีศีลธรรมด้วยมีธรรมะด้วยประมาณนั้นน่ะนะครับไม่ใช่ว่ามีหกห้าเก้าแล้วโอ้โหโคตรดีเลยเป็นคนดีไม่ใช่นะคนเรื่องกันอันนี้ต้องต้องแยกนะครับ อ่ะคราวนี้ตำแหน่งสุดท้ายอันนี้ทีเด็ดคือมันมีเก้าข้างหน้า พอเป็นเก้าข้างหน้าเนี่ยไอ้สิ่งที่เขาทำเนี่ยถ่ายทอดดีๆจัดรูปแบบการทำอะไรได้อย่างลงตัวเนี่ย เขาทำมันได้เรื่อยๆบางคนคิดว่าเฮ้ยหมดแล้วไม่มีอะไรแล้วทำต่อครับไม่ไม่สนใจอะไรทำไปเรื่อยแล้วก็ไม่เป็นไม่ได้เป็นการย้ำคิดย้ำทำนะคือทำไปด้วยความแบบ มันเป็นธรรมชาติอยากจะทำให้มันแบบเกิดขึ้นเรื่อยๆ จนเป็นที่สนใจจนแบบเออ คนรู้สึกว่าเอ้ยไอ้นี่มันเจ๋งว่ะไอ้นี่มันทำได้เรื่อยๆเลยว่ะ นะครับ เวลาเจออะไรมันก็ไม่มันก็ไม่ท้อนะมันก็ทำได้มันก็ไปหาคำตอบของมันมาแล้วก็มาทำเรื่อยๆ ข้อดีมันคืออยู่ตรงนี้แต่ข้อด้อยทำเรื่อยๆแต่ไม่ได้รีบนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นความเร็วก็เลยอาจจะไม่ได้เด่นมากสมมุติว่าให้ความเร็วในอันดับของเลขกลุ่มนี้ประมาณว่าเต็มสิบนะกูเอกให้สักหกถึงเจ็ด เขาไม่ได้รีบมากแต่เขาก็ไม่ได้ช้ามากไง เขาไม่ได้รีบ ประมาณหกถึงเจ็ดอ่ะก็ประมาณแบบเออไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บเพราะมันมีหกเก้ามันยังมีแรงขับเคลื่อนที่โอเคอยู่ นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเลขท้ายสำหรับกลุ่มนี้ นะครับถ้าท่านใดมองหาเลขที่ประมาณแบบนี้หรือเปล่าวิธีการคิดแบบนี้หรือเปล่าไม่ได้ซับซ้อนมากมีลำดับขั้นตอนที่ชัดเจนแล้วก็ทำได้เรื่อยๆในกลุ่มนี้ก็ตอบโจทย์ครับแต่ถ้าคุณคิดว่าเอ้ย มันยัง มันช้าไปมันฉุกคิดอะไรมันอะไรมันจะนานไปอะไรเงี้ยมันอาจจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไม่ไม่ไม่ค่อยได้ถ้าเกิดว่าแก้ปัญหาที่มันอยู่เรื่อยๆ ดีแล้วก็โอเคนะครับก็เทียบกับชะตาตัวเองดูว่ามันเป็นลักษณะแบบไหน ถ้าชอบก็โอเคสำหรับกลุ่มนี้ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรครับมองกลุ่มอื่นนะมีเยอะแยะ <laughs> นะครับอ่ะต่อไปถ้ามันอยู่ด้านหน้าเป็นยังไงบ้าง คนเล่นแง่วางตัวดีสุขุมนะครับดูเป็นดูมีภูมิฐานน่าเชื่อถือ อืมถือว่าเหมาะกับงานพวกที่ต้องการความน่าเชื่อถือทั้งหลายแหล่ครูบาอาจารย์นักเรียนนักศึกษาก็ได้ครับปกติ หรือว่าจะเป็นร้านอาหารที่รสชาติต้องการความคงที่อะไรพวกนี้ ผมมองว่าเลขนี้ถ้าเป็นอยู่แถวนั้นนะมันน่าจะเหมือนพวกร้านอาหารหรือร้านอะไรที่ อยู่จนนานมาแล้วอ่ะอยู่จนคนชินหรือว่าเป็นร้านที่มีแฟรนไชส์เยอะๆนึกออกใช่ไหมครับแบบพวกเซเว่นอีเลฟเว่นพวกร้าน อ่าฟูจิอย่างเงี้ยเออ restaurant อะไรเงี้ยที่มันเป็นแบรนด์แบบ เห็นปุ๊บต้องรู้เลยอ่าสตาร์บัคอะไรพวกเนี้ยเห็นรู้ต้องรู้เลยว่าเข้าไปแล้วต้องแบบได้ทานอะไรลักษณะแบบไหนอะไรเงี้ย อืมก็ประมาณนั้นอาจจะดูถ้าเป็นเป็นคนอ่ะมันอาจจะดูไม่ดึงดูดเพราะว่ามันเป็นลักษณะเรียบง่ายภูมิฐานแต่งตัวดีสะอาดสะอ้านแค่นั้นเองอาจจะไม่ได้แบบว่า หวือหวาน่ารักหล่อเฟี้ยวอะไรขนาดก็แล้วแต่คนนะบางคนก็อาจจะหล่อเฟี้ยวก็ได้นะ <laughs> ครับแต่เขาก็ไม่ได้เป็นคนแบบแต่งตัวแบบออกแฟชั่นอะไรขนาดนั้นเนาะ ไม่แน่ใจว่าหลุดหรือเปล่านะครับแต่ว่า <coughs> ถ้าหลุดในชั้นไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าในคลิปมันก็ยังไปเรื่อยอยู่นะโอเคนะครับ ก็หน้ากับท้ายไปแล้วนะครับต่อไปนะครับสิ่งที่ พูดเสริมต่อไปก็คือเรื่องของความรัก ผมว่าเขาเป็นคนจัดแจงอะไรได้ดีนะเป็นคนจัดแจงลำดับขั้นตอนนู่นนี่นั่นอะไรค่อยๆเป็นค่อยๆไปได้ดีเพราะฉะนั้นเวลาจะคบใครเขาก็ก็ต้องพิจารณานิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ได้แบบนานมากนะก็อย่างที่เหมือนกับเรื่องของความคิดเขาเขาไม่ได้คนเลือกนานเลือกอะไรแต่ก็เลือกแบบที่มันใช่สำหรับตนเองจริงๆก็เป็นเลขกลางๆครับระดับความรักอาจจะไม่ดูไม่หวือหวาแต่ก็ถือว่าโอเคถ้าเกิดว่าแต่งงานไปแล้วหรือมีคู่แล้วก็มีความมั่นคงยาวนานอยู่พอสมควรนะครับ <coughs> โอเค นะครับ นี่คือเรื่องของความรักก็กลางๆครับไม่ได้ไม่ได้หวือหวามากเพราะมันไม่ได้เชิงเลขเสน่ห์ขนาดนั้นนะครับ ต่อไปเรื่องสุดท้ายเรื่องของการเงิน ครูเอกมองว่ามันเป็นลักษณะของความพอดี มากกว่าสำหรับเลขกลุ่มนี้หาก็ได้นะครับจัดการการเงินก็โอเค อยู่ระดับกลางๆถ้าคุณมีทุนอยู่แล้วถือว่าเป็นกลุ่มเลขที่หรือว่าหมายถึงว่ามีทรัพย์มีสินอยู่แล้วหรือว่าต้องการบริหารจัดการให้มันคงอยู่นานๆเลขกลุ่มนี้ตอบโจทย์เลย คือไม่มีทาง drop ลงกว่าเดิม จะแบบทำให้มันแบบเกินเส้นเขียวไปตลอด ก็ค่อยๆแต่ว่าไม่ได้หวือหวาขนาดเส้นเขียวแล้วไปเส้นทองอะไรพวกนี้ <laughs> ไม่ใช่ขนาดนั้นก็คือรักษาระดับนั้นไว้ให้แบบเอออยู่ได้ยาวๆนานๆมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยสำหรับเรื่องของการเงินแต่ถ้าเราแบบเกิดใช้เลขนี้แล้วแบบเรายังไม่ค่อยมีเราเหมือนเป็นพวกสตาร์ทอัพอะไรพวกนี้มันจะเป็นลักษณะของการที่ เราค่อยๆหาค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บหอมรอมริบอ่ะ ถ้าไม่ได้ไม่ได้ต้องเร่งเวลาอะไรมากนะครับเขาก็เก็บได้นะเอออาจจะสมมติเป็นลูกจ้างธรรมดาเป็นข้าราชการธรรมดา <coughs> ขออภัยครับ ก็เงินเดือนสัก หมื่นสองหมื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เขาจะค่อยๆเก็บมีอะไรเขาก็ค่อยๆใช้แล้วค่อยๆให้มันมีนะครับพอมีเงินจะส่งบ้างก็อาจจะไปดาวน์รถไปอะไรไปดาวน์บ้านอะไรเงี้ย ก็ค่อยๆไปตาม step แล้วก็ไม่ได้คือก็มีเงินเหลือเก็บพอที่ใช้ในชีวิตประจำวันคือมันอาจจะไม่ได้หวือหวาแต่คือมันก็ไม่ได้ขัดสน นะครับลักษณะการเงินก็จะประมาณนี้อ่ะ ก็มันแทบจะ middle แทบทั้งหมดนะแต่ก็ไม่ได้ดาวมากใช่ไหมล่ะเออมันก็เป็นเลขที่แบบ เรียบๆง่ายๆนะครับเหมาะกับคนที่ไม่ได้คิดอะไรมากไม่ได้ทะเยอทะยานอะไรมากหรือคนที่แบบมีเยอะๆแล้วแล้วก็อยากแบบจะให้มันพอละอะไรเงี้ยเลขกลุ่มนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามมาจนนาทีนี้นะครับทั้งทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์แล้วก็ทางช่อง YouTube คุยเลขพยากรณ์นะครับ แล้วพบกันในคลิปถัดไปนะครับจะเป็นเลขอะไรเดี๋ยวก็ค่อยติดตามเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ในเพจไว้ใน YouTube ไว้ในชั้นเรียนว่าเออจะเป็นเลขกลุ่มไหนจะแจ้งก่อนที่จะมารีวิวเนาะ ขอบคุณทุกท่านมากครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจขอให้ท่านโชคดีนะครับมีเงินมีทองร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงทุกท่านครับแล้วเจอกันวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ